ไม่มีรถเหรอ แล้วหนูเก็บไปทั่วเลยเหรอ
จ้ะเดินหา
วันได้เยอะไหม
ไม่ได้หรอกได้สามสิบสี่สิบบาทเดินถ้าเดินเก่ง
ถ้าเดินเก็บได้สามสิบสี่สิบบาท
จ้ะ
กินข้าวไหมลุงเลี้ยงข้าวมา วางไว้ก่อน
ว่าลุงอยู่ตรงไหนคะ
ขวดลุงอยู่ตรงโน้นแต่ ลุงจะเลี้ยงข้าวหนู หนูกินข้าวไหม
ได้ค่ะ
ไปมากินข้าวก่อน มานั่งนี่เลย
ไม่ค่ะใส่กล่องก็ได้
ใส่กล่องเหรอ อ่ารอแป๊บนึงนะ
แล้วลูกชายอยู่คนเดียวนะ
ลูกชายอยู่คนเดียว มีลูกกี่คนนะ
ไม่ค่ะ คนเดียว
คนเดียว งั้นลุงให้ไปสองกล่องแล้วกัน
ค่ะ
ลูกลูกอายุเท่าไหร่หรอครับ
ประมาณสิบกว่า
สิบขวบ ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายนะเดี๋ยวลุงให้ไปสองกล่องเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ แฟนบอกว่าอยากให้หนูอยู่บ้านเฉยๆแต่แต่แต่อยู่บ้านเฉยแล้วมันพอใช้ไหมครับ
ใช่ ไม่พอไม่พอติดลบ
ไม่พอใช้ ติดลบ อ๋อ จะให้ลุงไปส่งก็ไม่ต้องเกรงใจลุง
ไม่เป็นไรเกรงใจค่ะ
วันหนึ่งก็ขายได้สามสิบสี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องสู้ๆชีวิตใช่ไหม เนาะ เดี๋ยวข้าวลุงไปแล้วกัน
ค่ะ
สองกล่องไปให้ลูกกล่องนะ
ค่ะ เป็นไรเกรงใจเดี๋ยวลูกค้ามาเยอะๆจะได้ช่วย
ครับ
ใช่
นี้
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าอันนี้ให้ลูกกับหนูกินนะ
ขอให้เฮงๆนะคะ ค่ะ
อันนี้ให้ตังค์ติดตัวไว้ไปใช้จ่าย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช้จ่ายประหยัดนะ แล้วก็วันนี้เข้าบ้านเลยนะข้าวกับลุงซื้อต่อแล้วเนี่ยสองร้อย
ค่ะ ค่ะ
ลุงซื้อต่อสองร้อยแล้วหนูเข้าบ้านเลยนะ หนูต้องไปเดินเก็บมาละสามสิบบาทนะ ไปสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
จ้าไป
ขอให้เฮงๆขอให้ลูกค้ามาเยอะๆเลยค่ะ
จ้าสาธุสาธุไปแบ่งปันกันน้ำใจเล็กน้อย
สามศูนย์เจ็ดเก้า บอกไม่ยังไง
อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แล้ววันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ ก้าวเดิน คนเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึง ปลาย ทาง
มีครั้งหนึ่ง มีครั้งหนึ่งเปิ้ลได้หวยโอ หวยจ่ายสองหมื่นห้าเปิ้ลจ่ายสองหมื่น ก็เลยเคยพูดกับมันว่า เลยพูดเลยพูดกับมันว่า ที่ตรงเนี้ย ซื้อยังไงก็คนละครึ่ง พอมันได้ตังค์มันมันไม่บอกราคามันก็ลืมมันก็เป็นคนเอาตังค์ มันเป็นชื่อมันโฉนดเป็นชื่อมันคนเดียวแล้วพี่ตีพี่ตีเขาลองขายมันไปแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ